ชะตาคุณโยม
อุ้ย
ดวงชะตา
ครับ
อย่างน้อยจะมีชื่อเนี่ยแค่โคไม่น่าโยมสี่ไฟ
สี่ไฟคือสี่ชื่ออย่างนี้เหรอครับ
สี่ชื่อ
อุ้ย หลวงพ่อผมเปลี่ยนมา3ชื่อแล้ว ครั้งแรกชื่อจันทรณัฐอันนี้พ่อตั้ง
อายุ39
ครับ
ปีหน้าโยมจะได้บ้านฟรี 99% โยมพ่ออาตมาภาพป่วยอยู่ในโรงพยาบาลน่านจวนหมอที่จะตัดขาแล้ว แต่ไปอยู่กับหลวงปู่ ได้ 2-3 เดือน ก็เดินได้
เดิน จากที่ตอนแรกจะตัดขาแล้วนี่นะฮะ
เจริญพร
สวัสดีนะครับผมนัทผีนะครับหลายๆคนคงจำคลิปที่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่เนี่ยเคยไปถ่ายไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์กันได้นะครับด้วยพลังแห่งปาฏิหาริย์แล้วก็ศรัทธาของสาธุชนที่ไปขอพรกันอย่างล้นหลามเลยก็ว่าได้แล้วก็ขอได้ไหว้รับกันมามากมายแล้วนะครับตอนนี้ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์มีภาพยนตร์แล้วนะฮะเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่บอกทุกเรื่องราวของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เลยก็ว่าได้ที่ถูกกำหนดให้ปกป้องวัดเฝ้าสมบัติใครคิดไม่ดีก็จะต้องเจออิทธิปาฏิหาริย์ของไอ้ไข่แต่ความจริงแล้วนั้นเนี่ยไอ้ไข่เป็นคน หรือเป็นผีกันแน่ครับ
ไอ้หน้าไหนมันทำร้ายเพื่อนกู มันต้องเจอกับกู
ไปชมกันได้ราคาตั๋วแค่99 บาททั่วประเทศครับทุกรอบทุกโรงทุกเครือ
ข้าไปไหนไม่ได้หรอก ข้าต้องเฝ้าวัด
เข้าฉาย 19 มกราคมนี้ครับ สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับใน EP นี้ผมอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีอำเภอหนองเสือนั่นเองอยู่หน้าสถานธรรมธรรมชัยแผ่นดินทองสาขาวัดมิ่งเมืองน่านนะผมไปเจอกับครูบาธรรมชัยครับด้วยความบังเอิญที่จังหวัดศรีสะเกษครูบาก็บอกว่าว่างๆมาเที่ยวที่สถานปฏิบัติธรรมของครูบาผมก็เลยมาตามคำชวนนะฮะของครูบานั่นเองนะไปทราบประวัติไปค้นประวัติก็คือครูบาเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสที่วัดศรีพันต้นนั่นเองจังหวัดน่านซึ่งเป็นวัดใหญ่สวยงามมากแล้วที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะเป็นสถานธรรมที่ท่านมาสร้างเอาไว้นะวันนี้จะได้รู้เรื่องเกี่ยวกับครูบาธรรมชัยนะฮะแล้วก็ในการมีวิชาจับยามสามตามีวิชาในการต่อกระดูกว่าจะเป็นอย่างไรบ้างคุณผู้ชมไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงกับรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ใน EP นี้นะครับ กล่าวนมัสการครับครูบาครับ
เจริญพร
วันนี้มีโอกาสได้มาหาครูบาหลังจากที่เราได้เจอกันที่จังหวัดศรีสะเกษ
ชะตาคุณโยม
อุ้ย
ดวงชะตา
ครับ
อย่างน้อยจะมีชื่อเนี่ยแค่โคไม่น่าโยมสี่ไฟ
สี่ไฟคือสี่ชื่ออย่างนี้เหรอครับ
สี่ชื่อ
อุ้ย
เพราะว่า โยมได้สองอย่าง
คือ
อย่างแรกคือคางรับทรัพย์
ครับ
อย่างที่สอง กะโหลกช้าง ความคิดความอ่านโยมเหนือกว่ามนุษย์
ครับ
เหนือกว่าคนอื่น คนอื่นคิดไม่ทันแต่หนูคิดเกินร้อยแล้ว
ครับ
ดวงโยมแค่โคงไม่น่าโยมบ่งบอกว่า ได้เปลี่ยนชื่ออย่างน้อยสี่ครั้ง ครั้งแรกชื่ออะไร
หลวงพ่อผมเปลี่ยนมา3ชื่อแล้ว ครั้งแรกชื่อจันทรณัฐอันนี้พ่อตั้ง ครั้งที่2เปลี่ยนเป็นนภัส ครั้งนี้ล่าสุดเป็นพศธร
พ่อสะทอนเนี่ยแปลว่าสมบัติเกลี้ยง ใครเอาไปคือขอคืนไม่ได้
ครับ
แต่ลงทุนคนเดียวไม่เกิดศูนย์หมด ร่วมกับคนอื่นโดนต้มเละกับเทะ
อุ้ย
แต่ถ้าโยมใช้ชื่ออันที่สอง
ครับ
มหาเฮง
นภัสนี่เหรอฮะ
นภัส
เหรอฮะ
ณแปลถลางแปลว่าเจ้าเมือง พัทละแปลความพร้อมเพรียงแปลความพลอยยินดี
ครับ
ไม่อับเฉาไม่อับโชคแปลความเจริญรุ่งเรืองเต็มร้อยโยมเกิดวันจันทร์โยมตกฉัตรมงคล บิดามารดาอยู่ด้วยกันไม่ได้
อ่า
พ่ออยู่ไหนตอนนี้
เสียแล้วครับ
แม่หนู
อยู่ครับ
อยู่ด้วยกันไม่ได้ต้องไฟกันไปคนละอย่าง
อืม
คนละจุด คนละอัน
ครับ
คนละประเด็น
ครับ
โยมเกิดพ.ศ.
26ครับ
เกิดปีกุลอายุ39
ครับ
ปีหน้าโยมจะได้บ้านฟรี 99%
บ้านฟรี
ใช่
แล้วผมจะที่ไหนครูบา
ได้เงินบริษัทคล่องซื้อแบบง่ายดาย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ซื้อแบบง่ายดายทุกวันกำลังหาที่อยู่
ครับอ๋ออ๋อ
แต่โยมมีบ้านได้แต่โยมไม่มีจิตอยู่บ้าน
เอาผมชอบไปข้างนอก
จิตโยมนอกพเนจร
ครับ
99% อยู่กับบ้านมีแค่อาศัยพัก
อ่า
แต่บ้านจะอยู่กับจุดไม่ได้เพราะดวงโยมต้องสเว
ไปเรื่อย
ไม่จะคุยกับใครเจ็บหัวต้องคุยกับคนนั้นคนนี้ถึงมียาย้อมใจถึงจะไปได้ทั้งวัน
ถ้า
อยู่คนเดียวไม่เกิด
คือถ้าผมอยู่คนเดียวเนี่ยคุณผู้ชมผมจะบอกให้นะผมปวดหัวจริงๆนะ
อยู่คนเดียวไม่เกิดจะเจ็บหัว
อ่า อ่า
แต่ถ้าอยู่คนอื่นปั๊บลูกโป่งใสหมดเลย
อ๋อ
โป่งใส
ครับ
โป่งใสโป่งใส
ครับ อ่า
แต่ดวงคุณโยมปีหน้าอายุ
ครับ
40ตักก็เต็มไม่ตักก็เต็มเป็นดวงพญาครุฑปีหน้าปีหน้าถือว่ามหาเฮง
อุ้ยสาธุครับครูบา
ปีหน้า
ปีหน้านะปีหน้า
3-4 ปีก่อน ตกดวงถลายลื่นเกือบตายแล้ว
อ่า
ที่ตายเพราะงองูนะ
เงิน
เงิน
ใช่
ไม่ใช่ตายเพราะใจนะเงิน
ครับ
หาได้กระเป๋าปากรั่วก้นมันฉีกแต่อย่าเถลอใจเอาเงินไปร่วมหุ้นกับใครอับโชค
ครับ
ลงทุนกับใครโดนต้ม
อืม
ดวงโยมต้องเชื่อโยม ถึงจะปัง
แล้วก็อย่างที่มาหาครูบาก็เหมือนกับจับยามสามตาอย่างนี้เลยครับหรือว่าไงครับ
ก็ประมาณนั้น
เหรอ
แต่ถ้าใครจะมาหาฉันมันมาบอกก่อนฉันไม่ชอบ
คือ
เพราะว่าฉันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นฉันไม่ชอบฉันอยากทักเองมากกว่า
ถ้าจะมาให้มาหาแล้วบอกครูบาช่วยดูให้หน่อยเนี่ยไม่นะแต่ว่าถ้าจะทักเนี่ยเดี๋ยวทักเอง
ไม่ ใช่
ไม่ต้องมาขอ
ใช่ดวงคุณโยมสุดท้ายจริงๆหนูไปบวชอยู่ที่วัดแน่นอน
ไปบวช
ใช่
เอาละตายแล้วทีนี้
ที่ไปบวชเนี่ยดวงคุณโยมจะเป็นผู้บวชแล้วก็ตรวจดวงสามตาเกินร้อยเลย
อ๋อ
สุดท้ายจริงๆแต่ยังไม่ใช่ตัวนี้ตอนนี้โยมก็ได้แค่39อยู่
แต่ยังไม่ตอนนี้นะ ครับจะมีชื่อเสียงไหมครูบา
ถ้าชื่อเสียงไหมแต่ถ้าชื่อที่3ไม่เก๋า แต่ถ้าชื่อที่2เจ๋ง
เจ๋งเลย
ปัง
เดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชมอย่างที่ครูบาท่านบอกว่าถ้าใครจะมาเนี่ยท่านไม่ชอบในการที่จะมาตรวจดวงให้มาจับยามสามตาให้เดี๋ยวท่านเห็นท่านทักเอง
ใช่
นะครับแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงครับในระหว่างที่ผมมานั่งรอเนี่ยนะครูบาก็ไม่ได้ดูนะแต่ว่าจะพูดจะบอกจะทักซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ทีมงานผมมาครั้งหนึ่งแล้วแต่วันนั้นผมไม่ได้มาครับครูบา
อ๋อเจริญพร
นะฮะแล้วน้องๆก็ไปเล่าให้ฟังครับบอกว่าพี่มาหาครูบาครูบาทักแล้วโคตรแม่นเลยครับโคตรตรงเลยครับอันนี้ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่อยากเชิญชวนคุณผู้ชมนะแต่ใครที่อยากจะมาหาครูบาก็มาได้คือตรงนี้เขาเรียกว่าสถานธรรมธรรมชัยแผ่นดินทองซึ่งจริงๆแล้วประวัติที่มาของครูบาเนี่ย เป็นพระทางภาคเหนือนะซึ่งเราไปค้นหาข้อมูลครูบาท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีพันต้น
วัดศรีพันต้นนั้นจริงๆนะชื่อว่าวัดสลี
สลีเหรอครับ
สลีแปลว่าต้นโพ
อ่า
สลีพันต้น ได้ต้นที่พันมาจากไหนเราไม่รู้
ครับ
แล้วมาปลูกที่ มุมวัดสลีพันต้น
อือหืออือหือก่อนหน้านั้น ครูบาท่านไหนที่เป็นเจ้าวาดวัดครับ
สมัยนั้นอาตมาภาพหลวงปู่ขันท่านเป็นเจ้าวาดวัดศรีพันต้น
ครับ
ท่านเป็นพระ สุปฏิปันโนหลวงปู่ท่านจะมีชะตาของท่าน
อืม
ฉันเพลแล้วท่านจะไปโรงพยาบาลทุกวัน
ทุกวันเลยเหรอครับ
ใครจะห้ามยังไงหลวงปู่ก็ไม่สน
ท่านไปทำอะไรครับ
ไปโปรดลูกศิษย์
อ่า
ไปเป่าแข้งรักษากระดูก
เดี๋ยวนะหลวงปู่ขันเนี่ยท่านเก่งในการรักษาถูกไหมครับ
เวทมนต์
เวทมนต์เลย
กระดูก
ครับ
ใครถูกน้ำร้อนลวก หรือลมเพลลมพัดที่ไม่มีสาเหตุ
อ่า
แต่ตอนนั้นบ้านอาตมาภาพทุกข์จน
อืม
ลำบาก
อืม
โยมพ่อเอาไม้ ขับรถ10 ล้อไปแต่รถคว่ำที่สะพาน โยมพ่ออาตมาภาพป่วยอยู่ในโรงพยาบาลน่าน
ครับ
ประมาณ 6-7 เดือนเต็มๆ
ครับ
จวนหมอ ที่จะตัดขาแล้ว
จะตัดขาแล้วเหรอครับ
แต่บังเอิญแม่ก็ไปกราบหลวงปู่ช่วยมาโปรด หลวงพ่อ
อ่า
แม่ก็ถามหลวงปู่หนูไม่ได้มีปัจจัยนะ หนูไม่ได้มีสตังค์ให้หลวงปู่หลวงปู่บอกไอ้เรื่องสตังค์ ไม่
อ่า
ไอ้เรื่องเงินไม่ต้องพูด
ครับ
ฉันมารักษาด้วยความเมตตา
อุ้ยสาธุ
แม่อาตมาภาพก็อยากเอาโยมพ่อมาอยู่ที่วัดศรีพันต้น
อ่าฮะ
แต่บังเอิญพยาบาลเขาบอกว่าถ้าออกแล้วหายยากนะเข้ามาโรงพยาบาลนี้เขาต้องตัด
อ่า อืม
แต่ไปอยู่กับหลวงปู่ ได้ 2-3 เดือน ก็เดินได้
เดิน จากที่ตอนแรกจะตัดขาแล้วนี่นะฮะ
เจริญพรนะ
คือหมอเนี่ยตรวจแล้วบอกว่ารักษาไม่ได้ต้องตัดขาอย่างเดียว
โอมหนอง
อ๋อ
หลวงพ่อมีคาถาสมานแผล
มาออกมาอยู่ที่วัดศรี วัดพันต้นแค่ 2-3 เดือน
ประมาณนั้น
จากคนที่จะโดนตัดขา
ประมาณนั้น
กลับหายเป็นปกติ
เจริญพร
แล้วหลังจากนั้นแหละครับพระครูบา
หลังจากนั้น
ครับ
หลวงปู่ก็เลยถามว่า ปัจจัยไม่อยากได้หรอก
อ่า
แต่อยากได้ลูกชายมาบวชทดแทนได้ไหม
พูดอย่างนั้นเลยวันนั้นน่ะที่หลวงปู่ขันพูดครูบาอยู่ด้วยไหม
อยู่
แล้วรู้สึกยังไงอะครับ
ใจก็ไม่อยากพร้อม แต่เห็นแม่มีน้ำตา พ่อมีน้ำตา อาตมาเลยออกป.4 จบป.5 ไม่ได้เรียนหนังสือป.6 ไม่เรียนหนังสือบวชแต่สมัยเป็นเณรนั้นถึงปัจจุบันนี้
พอบวชเข้าไปอยู่กับหลวงปู่ขันแล้วเนี่ยครับ ครูบาไปทำอะไรบ้างครับ
ทุกวันอาตมาจะนอนใต้เตียงกุฏิหลวงปู่ เตียงนอนหลวงปู่นะ
ครับ
ตี 4หลวงปู่จะเคาะละ
ทำอะไรครับ
เพราะหลวงปู่ท่านจะท่องเวทมนต์ทุกคืนตี
ครับ
4ท่องจน อาตมาซึมเข้าหู
จำได้
จำได้แล้วมาเป็นคาถาเกี่ยวกับจับยามสามตา
ที่ครูบาทักผมเมื่อสักครู่นี้ ถูกไหมครับ
เจริญพร
นั่นแสดงว่าครูบาก็เดินตามรอยของหลวงปู่ขันมาเลยไม่ว่าจะเป็นสรรพวิชาที่เราแอบครูพักลักจำมาตั้งแต่สมัยยังเป็นสามเณรอยู่ได้ยินหลวงปู่ท่องมนต์ทุกประมาณตีสี่ทุกเช้าดูกิจวัตรไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ไปที่โรงพยาบาลไปโปรดญาติโยม
เจริญพร
วิชาที่ครูบาได้มาก็เป็นวิชาจับยามสามตา วิชาเป่ากระดูกมีด้วยไหมครับ
หลายอย่างเพราะตอนนั้นหลวงปู่ท่านรักษาลูกศิษย์ที่โรงพยาบาลน่านแต่หลวงปู่ท่านก็หมดลมหายใจพ.ศ.ปลาย39
2539
เจริญพร
ครับ
แต่ทางโรงพยาบาลก็ขาดพระสงฆ์ ที่จะสืบทอดเจตนาหลวงปู่ ท่านผอ.นิวัฒน์ชัย
ครับ
โรงพยาบาลน่านท่านมาขอนิมนต์อาตมาภาพไปโปรด แต่ฉันก็ไปช่วยรักษาแต่พ.ศ.ปี 49
อ๋อ10 ปีหลังจากนั้นหลังจากหลวงปู่ท่านมรณะคือจะบอกคุณผู้ชมว่าครูบานะครับตอนนี้เนี่ยมาอยู่ที่สถานธรรมธรรมชัยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นแค่สถานธรรมเล็กๆย่อมๆในเนื้อที่5 ไร่แต่ วัดศรีพันต้นที่ครูบาเป็นเจ้าวาดอยู่เนี่ย ผมใช้คำว่าสวยมากเป็นจิตรกรรมที่แบบว่าโอ้โหอลังการครับแล้วก็เป็นวัดใหญ่ด้วยแต่ครูบายอมที่จะ ไม่อยู่วัด แล้วมาอยู่ที่เนี่ยทำไมอะครับ
คือจริงๆไม่ใช่ไม่ยอมอยู่เราอยากไปโปรดลูกศิษย์ที่ยังมีข้อในใจเยอะที่อาตมามาอยู่ที่นี่ครั้งแรก หลงมุมมาอยู่
หลงมุม
ก็เผอิญมาถึงที่อำเภอหนองเสือปทุมธานี แต่ทางนั้นทางนี้ที่มาที่นี่เราไม่ได้มาหาเงินนะ เราไม่ได้มาหาทองนะ แต่มาโปรดลูกศิษย์บางคนมาถามอาตมาภาพว่าท่าน ทำไมไม่สร้างกุฏิทั้ง2-3 ชั้นคะ สวยๆ
ครับ
ถ้ากุฏิมัน3 ชั้นเกินแต่ถ้าตัวเราไม่สูงเกินกุฏิ
อืม
บารมีเราก็ไม่สูง
อ่า อ่า
แต่ถ้าตัวเราสูงแล้วอยู่ยังไงมันก็สูงส่ง
หลวงพ่อครูบาผมถามงี้ได้ไหมไปทำบุญที่โรงพยาบาลแต่ละครั้งเนี่ย ทำเยอะไหม
โรงพยาบาลนั่นคุณโยม ที่แรกฉันไปรักษาผู้ป่วยก่อนเห็นเครื่องมือมันไม่พร้อม คนป่วยก็เยอะ แต่โรงพยาบาลเนี่ยถามมาขออาตมาไหมไม่
อืม
แต่อาตมาขอใจอาตมาเองเราได้ปัจจัยนี้เราน่าจะไปต่อลมหายใจผู้เจ็บผู้ป่วยนะ
โอ้โห
ทุกวันที่ญาติโยมมาขีดเส้นวาสนามาเสริมดวง
ครับ
ข้าพูดคำเหนือว่าตรวจดวงชะตา
อืม
ปัจจัยนี้ส่วนมากฉันมักจะแบ่ง
คือผมจะบอกว่าในการเป็นครูบามีญาติโยมมาถวายปัจจัยในการที่เข้ามาด้วยความศรัทธาหนึ่งแหละสามารถเอาไปสร้างวัดให้ใหญ่โตกว่านี้ได้แต่ครูบาเลือกที่จะหันหน้าเข้าไปหาโรงพยาบาลเพื่อที่จะไปต่อลมหายใจของคน
เจริญพร
อนุโมทนาครับครูบาครับและอีกเรื่องหนึ่งที่คนมักจะเข้ามาหาครูบาคือการต่อดวงชะตาที่เห็นว่าเอาง้าวอะไร มาทำพิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพื่อขีดเส้นวาสนา ให้ลูกศิษย์ เจริญขึ้น
อ่า
เจริญขึ้น
อ่า
ให้เป็นเศรษฐีคนใหม่
อุ้ยอันนี้เป็นวิชาที่ได้มาจาก หลวงปู่ขันไหมครับหรือว่าครูบาเป็นคน คิดวิชานี้ขึ้นมา
ได้วิชากับหลวงพ่อครูบาวงลีลำพูน
อ๋อครูบาวง
วัดห้วยต้ม
ที่จังหวัดลำพูน
ใช่
โอ้คือถ้าคุณผู้ชมเชื่อนะถ้าคนมีความเชื่อนะก็คือเป็นสิ่งที่ดีแหละในการที่จะกลับไปชีวิตจะดีขึ้นแต่อีกนัยยะหนึ่งมันผมว่าเป็นเหมือนคำสอนนะในการทำไปเนี่ยหนึ่งแหละถ้าคุณคิดดีกับพ่อแม่นั่นจะเป็นเครื่องยึดเตือนจิตใจว่าเฮ้ยคุณต้องทำดีกับพ่อแม่นะทำดีกับพ่อแม่นะและชีวิตคุณจะดีขึ้น ผมว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียหายเลยแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งครับครูบาผมเห็นรูปเต็มไปหมดเลยครับ สุดยอดปาฏิหาริย์วัตถุมงคล ตะกรุดโทนธรรมชัยรุ่นพลิกชีวิตคืออะไรครับครูบา
ไอ้จริงๆไอ้เรื่องตะกรุดเนี่ย อาตมาภาพให้หลานชาย ฉันทำให้หลานชายไปใช้แต่เขาไปล่อเป้ากัน ยิง
เอาไปลองยิง
ไม่ใช่ลองยิงกันเลยอะ
แล้วเป็นไงครูบา
คล้ายๆว่าคนนั้นกำลังนอนอยู่คนนอนมันถือตะกรุดอยู่แล้ว และคนไปยิงเนี่ยเราก็ไม่รู้คนเหนือเขาบอกว่า ลูกปืนไม่เข้าใครออกใครใช่ก่อ
อ่าฮะ
แต่ลูกปืนมันบ่มเฉยๆแต่ไม่เข้ามันช้ำ
อ๋อแค่ช้ำๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมไม่อยากอวดอ้างพุทธคุณเยอะอยากให้มาหาครูบานะครับแล้วก็ลองมาพูดคุยกับครูบาดูได้ลองมาสัมผัสกับครูบาดูแล้วก็อาจจะมีภาพยืนยันเดี๋ยวเราจะถ่ายไปให้คุณผู้ชมชมเป็นบางส่วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นประสบอุบัติเหตุหรือว่าโอ้โหเสี่ยงตายมาแล้วหลายคนเนาะที่รอดตายจาก
คือตะกรุดอาตมาภาพเนี่ยทำขึ้นสองรุ่น
ตะกรุด
รุ่นเหนือดวง กับรุ่นพลิกชีวิต รุ่นเหนือดวงเนี่ยคือจะเป็นรุ่นนี้
อ๋อเดี๋ยวผมขออนุญาตดูหน่อยนะครับ นี่คือรุ่นเหนือดวง นะครับนี่จะเป็นอย่างนี้อันนี้คือเหนือดวงนะ
เหนือดวง
นี่อันนี้คือรุ่นพลิกชีวิตเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อันนี้คือรุ่นพลิกชีวิต นะฮะวิธีการใช้ก็คือนำไปติดตัวได้เลย
ใช่
นะลองดูแล้วกันนะฮะนั่นคือเรื่องราวของตะกรุดนะฮะที่หลายๆคน มาที่นี่ก็จะเช่าหาบูชากันไปแต่ในเกี่ยวกับเรื่องพุทธคุณเนอะผมอยากให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องประวัติความเป็นมาของครูบานะครับเป็นพระเกจิอีกหนึ่งรูปนะฮะทางภาคเหนือซึ่งตอนนี้อยู่ที่ปทุมธานีสามารถเข้ามากราบไหว้ได้นะครับวันนี้ได้ทราบเรื่องราวของครูบาธรรมชัยนะฮะเป็นอย่างดีครับที่นี่ครับที่สถานธรรมธรรมชัยแผ่นดินทองใครอยากจะมากราบไหว้ครูบาเนี่ยก็เรียนเชิญได้
เจริญพร แต่ถ้าใครจะมา
ครับ
โยมไปสแกนที่รูปภาพอะไรนะ
ครับ
กลุ่มไลน์
คุณผู้ชมนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดในรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ในวันนี้แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสขออนุญาตไปชมวัดที่จังหวัดน่านนะครับครูบาครับ
เจริญพร
นะครับแล้วก็ฝากแฟนรายการด้วยที่สถานธรรมธรรมชัยแผ่นดินทองแห่งนี้อยู่ที่ปทุมธานีวันเสาร์วันอาทิตย์ถ้าว่างเว้นจากการทำงานก็สามารถเข้ามากราบครูบาได้งั้นเดี๋ยวนิมนต์ครูบาพาเดินชมหน่อยนะครับ
ได้เจริญครับ
ผมสมบัติเหงาวันพบครับ ตอนนี้ค้าขายอยู่ครับ เสริมดวงครับ สวดแบบสวดบารมีให้ขึ้นฮะผมมาเชื่อว่าเคยทำแล้วมันสำเร็จครับ คือถูกขัดเนี่ยจะสำเร็จครับ ยกตัวอย่างก็สมัยก่อนผมทำงานอยู่ที่ประเทศลาว นะค้าไม้อยู่ แล้วก็หลวงพ่อเนี่ยช่วยทุกอย่างผ่านไหม ผ่านฮะ จะติดขัดไหมก็ไม่ติดขัดให้หลวงพ่อมาช่วย ขอ หลวงพ่อ มาช่วยฮะเพราะคนบอกต่อๆกันเราก็ให้หลวงพ่อช่วยมาเสริมดวงให้แล้วก็ทุกอย่างสำเร็จหมดครับ พี่น้องผมก็สำเร็จหมดทุกคนก็เชื่อแล้วก็เพื่อนฝูงพวกอะไรๆเงี้ยข้างเคียงเนี่ยดีขึ้นครับ
แบบนี้
นะตรงนี้ก็จะมีปลาพันปลาที่มาปล่อยเอาไว้ครูบาครับที่เห็นสะดุดตาตรงนี้ครับครูบาพาไปชมหน่อยได้ไหมฮะเป็นเรือยาวเอาไว้แข่งหรือว่ายังไงครับ
เรือยาวไอ้ตัวนี้นะแต่มีชื่อว่าเรือเหมือนกัน
ครับ
อยู่ที่ว่าจะมีแชมป์ไม่มีแชมป์เท่านั้น
อ๋อหมายความว่าเรือลำนี้ก็เคยเป็นแชมป์มาก่อน
เรือลำนี้ ไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อ
อือหือ
แต่ลูกศิษย์พาไปชมเขาเรียกมา170,000
โอ้ ครับ
แต่ฉันก็เลยบอกว่า170,000มันแพงไป
ครับ
ฉันให้200,000
ฮะ170,000แพงไป ให้มันแพงกว่านะครับครูบา
ไม่เป็นไรคือน้ำใจที่ให้เขาลากให้เรา
อ๋อ
คนส่ง
เป็นเรือกี่ฝีพายครับครูบา
67 ผีพาย
67ฝีพายขออนุญาตเดินไปดูใกล้ๆได้ไหมครับ
ได้
ผมเดินตรงนี้เนาะนะสิ่งที่แปลกก็คือตรงนี้ครับครูบาเชิญครับ โอ้โหใหญ่มากยาวมาก
ทีแรกมันยาวกว่านี้ประมาณ17 วาเศษ
ครับ
แต่ว่า หางมันน่ะ ถ้านั่งเกินมันกระดกกระเดกกระดกกระเดก
อือหือ
เกินลูกศิษย์เลยว่าตัดออกนิดหนึ่งเถอะ
อ๋อ
เรือลำนี้ชื่อว่า เจ้านาคินนาคราช
เจ้านาคินนคราชเป็นเรือของจังหวัดอะไรครับครูบา
เป็นเรือแชมป์ของจังหวัดน่าน
อ๋อ
พ.ศ. ปี29
ปี29เรือลำนี้เคยเป็นแชมป์ที่จังหวัดน่าน
นะ 3 สมัยซ้อน
โอ้โห
พี่น้องชาวใกล้ๆตลิ่งพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดช่วยและเขตชลวันล่องน้ำเมือง เจ้านาคินนาคราชอายุเรือลำนี้ประมาณ100 กว่าปีนะคุณโยม
โอ้โห ครูบาอันนี้คือไม้ท่อนเดียวที่เอามาแกะเลยถูกไหมครับ
เจริญพรแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นเรือประกอบเยอะใช่ก่อน
ครับ
เล่นอีกรอบสองรอบก็ได้ที่2ที่ 3ก็เลยเจ้าของเขาอยาก
อือฮึ
จำหน่ายแล้ว
ครับ
ฉันเห็นว่าโอ้ เรือลำนี้จำหน่ายไม่ลง
อืม
เพราะขุนศึกของเมืองน่านเจ้านาคินนาคราชเป็นเรือบ้านเมืองกระซิบลักวัดภูมินทร์
อ๋อ
นะคุณโยมพระเอิญการเล่นเรือสมัยก่อนเล่นเอากับกำลังใจ แต่ตอนนี้เล่นโดยแบบด้วยเงิน
อืม
แพ้ปั๊บก็แขนนวมเขา ทิ้ง
อืม
อาตมาภาพก็เลยเช่ามาไว้วัด
อืมให้
ก่อนจะขึ้นวัดปั๊บ ฟ้าฝน มืดหมด
ครับ
เช่ามา อามาถามว่า ขายเท่าไหร่จะให้200,000ล้างให้ฉันเรียบร้อยส่งวัดธรรมชัยที่น่าน
อ๋อนั่นแสดงว่าเรือลำนี้เคยอยู่ที่วัดธรรมชัยก่อน
ใช่ เป็นเรือแชมป์ที่ญาติโยมมีปัญหาการเงิน ที่ญาติโยมมีปัญหาการทองเพื่อมาผูกเรือลอดเรือแชมป์เพื่อให้เรือคายทรัพย์คายสมบัติให้เรา
อ๋อสะเดาะเคราะห์ไปในตัว
เจริญพร
ถูกไหมครับแล้วก็ถือว่าได้โชคลาภด้วยซึ่งจริงๆตอนแรกผมเข้าใจว่าเอามาตั้งไว้เฉยๆแต่จริงๆเนี่ยถ้าตามประวัติข้อมูลจริงๆเรือลำนี้เคยถูกแบบแขวนนวมมาก็คือไม่มีคนสนใจครูบาไปเห็นมาก็เลยเช่ามาและที่สำคัญนะครับเขามีความเชื่อของคนที่น่านเมื่อก่อนเนี่ยจะมีคนมาลอดใต้ท้องเรือเพื่อขอให้เปิดทรัพย์เปิดเงินเข้าหาตัวเรา
เจริญพร ได้
อ้าวนี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับทีนี้ผมต้องเริ่มลอดตรงไหนครับครูบา
อธิษฐานใจก่อน เพื่อให้เจ้าแม่เจ้านาคินนาคราช ช่วยคลายทรัพย์คลายสมบัติคลายปัญหาคลายสิ่งชั่วร้ายออกจากจิตคลายสิ่งชั่วร้ายออกจากใจให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเพื่อเจ้าพญานาคเจ้านาคินนาคราชอายุ100 กว่าปีเพื่อ ดึงลูกศิษย์ ปลอบใจลูกศิษย์ให้มีการเงินการงานหน้าที่กิจการให้เจริญรุ่งเรืองเธอ
สา ธุลอดกี่รอบครับครูบา
จริงๆเขาให้ลอดหาง
อ๋อเหรอ
ออกหัวเดินไป
ผมต้องเดินไปตรงนู้นเลยใช่ไหม
รอบหางออกหัว
อ๋อ
เพื่องูจะมากินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว
อ๋อ
แบบนี้
ถ้างั้นผมต้องยังไงผมต้องเดิน
เดินข้างนี้ไป
ไปตรงนี้คุณผู้ชม ไปพร้อมกันครูบาเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเดินคือหมายความว่าเดินลอดแค่ตรงหางแล้วก็มาลอดหัวถูกไหมครับ
ได้เยอะพอ คล้ายๆว่าเดินอ้อมห่างหลังแล้วมาออกหัวนี่
โอเค มาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นี่มาแต่ว่าเรือเนี่ยยาวมากนะลำนี้นะครับซึ่งเป็นเรือแข่งมาก่อนนะเมื่อสักประมาณปี29โอ้โห หลายฝีพายนะครับเนี่ย นี่ เริ่มต้นจากลอดที่หางก่อนนะครับ นี่ เนี่ยมาถึงหัวเรือแล้วแล้วก็จะมาลอดตรงหัวเรือก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไป นะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของที่สถานธรรมแห่งนี้นะที่อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะฮะครูบาธรรมชัยนะฮะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยพอได้ดูเทปเราแล้วเนี่ยอยากจะมาหาครูบาก็ลอง search ใน Google ดูก็ได้ครับนะฮะว่าตรงนี้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะปักหมุดให้นะครับหรือว่าจะไปที่จังหวัดน่านก็ได้วัดศรีพันต้นนั่นเองนะนี่คือเรื่องราวของความเชื่อของคนไทยเราอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับคือที่ผมบอกทุกครั้งคือจงเชื่อออกมาจากจิตใจอย่าเชื่อเพราะว่าความงมงายนะฝากติดตามรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ของเราด้วยครับนะเจอกันใหม่ใน EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของรายการวันนี้ผมนัดผีต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ใน EP หน้าไปก่อนครับสวัสดีครับ